ครับเมื่อท่านเข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมเข้าไปกดติดตามช่องทัสไทยบ้านครับอยู่ซ้ายมือนะครับผม กดติดตามเสร็จแล้วมันจะขึ้นรูปกระดิ่งนะครับผมให้กดไปที่รูปกระดิ่งด้านขวามือนะครับแล้วก็กดแจ้งเตือนทั้งหมดนะครับผม
จ้ะ
โอ้ นี่
งามสวย
สวยเลยนะครับยาวเลย
เรากินก็บ่ต้องว่าไปคิดไปเคียงมาอยู่น้ำหนองคลองบึงมัน
ครับ
มีพยาธิพะเยดอันนี้เฮาเฮ็ดด้วยน้ำสะอาดเฮาบ่เป็นหยังกินก็สำบายคือบ่ต้อง
สวัสดีครับพบกับทัสไทยบ้านครับมื้อนี้ทัสไทยบ้านนะครับ อยู่บ้านหนองบัวนะครับผมตำบลน้ำคำใหญ่นะครับอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผม ครับมื้อนี้ก็อยู่กับแม่หมานนะครับผมสวัสดีครับแม่หมานครับ
จ้าสวัสดีจ้า
ครับสวัสดีครับ ครับมื้อนี้ก็สิมาขอความรู้นะครับการปลูกบัวแดงนะครับวิธีปลูกบัวแดงครับของแม่หมานนะครับผม เดี๋ยวสิมาสัมภาษณ์แม่หมานกันนะครับผมแม่หมานครับบัวแดงปลูกมานี่เฮา ปลูกมานี่เฮาเริ่มต้นมา เริ่มต้นได้ยังไงครับก็ได้มาปลูกบัวแดง
เริ่มต้นก็เบิ่งใน YouTube แม่จ้าไปหาหัวบัวนี่มาล้าง
ครับ
แล้วก็ ลองไปเพาะเบิ่งก็ได้ผลอีหลีนั่นล่ะ
ครับ
ผลดีอีหลีคัน พี่น้องอยากปลูกก็ ทดสอบเบิ่ง
ครับ
ว่ามันสิดีฮึแม่หมานมาบ่
อันนี้เขาปลูกมาได้จักปีแล้วครับบัวแดง
ปีหนึ่งล่ะจ้ะ
1 ปีแล้ว
จ้า
อ๋อบัวแล้วหัวบัวเขาไปเก็บอยู่ไสครับ
เก็บตามหนองจ้ะ
เก็บตามหนอง
เก็บตามหนองตาม ไอ้มีบัวแดงอ่ะล่ะ
ครับ
วิธีเก็บขึ้นมาแล้วก็มาล้างสักเกินวิธีล้างก็นี่ล่ะสิล้างให้เบิ่งนี่ล้างให้สะอาดเลยเด้อจ้ะ
ครับ
ล้างหัวบัว
ล้างหัวบัว
ตอน ก่อนเฮาสิเพาะ บ่ให้มีดินเลยบ่ให้มีดินบ่ความสกปรกนี่เฮาสิเอาออกเลย
ครับผม
นี่ให้สะอาดเลยนี่
อ๋อนี่คือเป็นการล้างหัวบ่ให้มันมีดิน
จ้า จ้านี่ล้างออกแบบนี้เลยนี่
อ๋อให้สะอาดนะครับเนาะ
จ้า
พอล้างแล้วแล้วเราไปเฮ็ดหยังต่อครับ
เอาเฮาก็เอาไปเพาะใส่ถัง
พอใส่ถัง
ใส่ระดับนี่แหละจ้านี่
ครับผม
ใส่หัวมันนี่ล้างแล้วนี่ใส่ระดับนี่เลยนี่
น้ำประมาณ
น้ำประมาณจากปากลงไปให้มันได้คืบหนึ่ง
อ๋อใส่มือวัดเอาเลย
จ้า แต่คืบแบบนี้
ล้างแล้วก็ไปลง
จ้า เอาไปลงเลยนี่เอาไปลงแบบนี้แล้วก็ ลงแล้วก็ล้างแล้วจ้ะ
เฮาไปวางไว้บ่ครับ
จ้า
วางใส่
วางไว้ ใช้ก็ได้ที่มันอากาศบ่ถูกแดดนั่นละ
ให้มันมีความชื้นแม่นบ่
จ้า
ให้มันออกหนอ
บ่ใครเฮาอยากให้มันงอกง่ายก็คือ เทลงถังเอาน้ำแช่ไว้จัก2 คืน
ครับมันก็สิออกหนอนี่
มันก็สิออกเนาะเฮามาเลือกลงถังบัดเดี๋ยวนี้รอบ2รอบ3นี่
ครับ
ตัวใดบ่งอกเฮาบ่ต้องเอาลงมันสิทำให้บัวเน่า
อ๋อนี่มันสิอ๋อนี่มันบ่ครับมันคือมันสิออกหนอเป็นหนอสีแดงๆเป็นยอดขึ้นมา
จ้านี่ จ้านี่ นี่ลักษณะนี้มันจะได้เก็บง่ายนี่
คือหัวบัวคือมันเป็นสีดำเลยมั้งครับ
จ้า
อันนี้คือเฮาเก็บมาจากไส
เก็บจากหนอง
เก็บจากหนองธรรมชาติของ
จ้า จากหนองจากคลองที่มันมีบัวแดงต้นใหญ่มันน่ะล่ะ
ครับ
เราไปจกเอาหัวมัน เก็บเอาหัวมันมาก็มาล้างขันเริ่มต้นเราก็จะพึ่งไว้ตากแดดไปแดดหนึ่งก่อน
ครับ ครับ
จังมาลงถัง
ครับ
ให้ขาเสื้อซะกันหนึ่งมันมีเสื้อมีหยังก็ให้มันตากแดดก่อนนะขันเริ่มต้น
ขันเริ่มต้น
จ้าเมื่อเฮางอกแล้วเฮาเก็บแล้วเที่ยวหลังบ่ต้องไปตากแดดเอาเฮาเอาพึ่งไว้ในร่มก็ได้
ครับ
พึ่งไว้ในร่มบ่ให้ มันแห้งก่อนบัดที่เฮาจังเอาลงมางอก
ครับ
เนี่ยงอกเมื่องอกแล้ว คันเกิน2 มื้อไป คือว่ามันสิเกิดขึ้นยาวเฮาไปวางไว้นอมันสิหักนี่ นอ งอกมันงอกออกมานี่มันสิหักเห็นพอซ้ำนี่เฮาไปวางไว้มันสิบ่หัก
ครับ แต่ที่นี่มันใส่เวลาจักมือครับที่เฮาสิเก็บผลผลิตครับ
งอกคันเริ่มต้นเฮาบ่ได้แทงนอแบบนี้เนาะ
ครับ
14 มื้อ
14 มื้อ
คันเมื่อเฮางอกแบบนี้แล้ว สิลดลงมาประมาณ10 12ก็เก็บได้13ก็เก็บได้คันเมื่ออยากให้มันเต็มที่ก็คือ13 มื้อ
ครับ13 มื้อเก็บได้เต็มที่
จ้า จ้า
ครับ อันนี้คือบัวแดงเขาขายจังใดครับ
ขายนี่คันเฮาส่งตลาดคือโลละ150
โลละ150
จ้า นี่เฮาขายตามบ้านคือว่าขายตามบ้านเฮ็ดให้ พี่ให้น้องกินน้ำกะ บ่ได้ขายถึงปานนั้นว่าถ้าขายเป็นกำกำละ10 บาท10 บาทไปจังซี่แม่จ้า
กำละ10
จ้า
ขายนำตลาดนัดนำหมู่บ้านแม่นบ่ครับกำละ10
จ้า
บาท
ก็รายได้ก็ดีอยู่ถึงว่าขาย ไอ้แบบนั้นก็ได้ขายให้พี่ให้น้องกินก็รายได้ก็ งวดละพันละพันอยู่
ครับ เดี๋ยวเฮามาเบิ่งนะครับเนาะ หม่องที่เฮาเพาะแล้วที่สามารถเก็บผลผลิตได้นะครับแม่เนาะ
แล้วนี่เป็นแบบนี้ล่ะจ้ะนี่
อันนี้คือ ครบกำหนดแล้ว13 มื้อ
ครบ จ้า
ที่สามารถเก็บได้
จ้า
คือมันสิเป็นสีแดงเบิดเลยบ่ครับ
เป็นสีแดงหมดเลยนี่มันงอก เที่ยวที่หางที่6เลยนี่หัวมันเนี่ย
ครับ อ๋อ
คันเริ่มต้นมันสีแดงแดงเป็ดก็นี่เลยต้นมัน
หัวดำๆหัวหนึ่งนี่คือมันออกได้ประมาณ5รอบ
จ้าหารอบ
5ครั้ง
จ้า
ครับ หลังจาก5ครั้งแล้วคือมันก็สิงอกหน่อยลงแม่นบ่ครับ
งอกหน่อยลง
เฮาก็เอาถิ่มแม่นบ่
เฮา งอกหน่อยลงนี่คือเฮา บ่ทันเอาถิ่มก็ได้เฮาไป ใบหนองใบสาหรือใบหยังเฮาก็เอาไปลงใบให้มันเกิดไปอีกเฮาได้สามารถเอาขึ้นมาเฮ็ดได้อีก
อ๋อสามารถเอากลับคืนมาใช้ประโยชน์ได้อีก
จ้า
เดี๋ยวอันนี้เอาขึ้นเบิ่งได้บ่ครับมันยาวปานใด บัวยาวปานใด
จ้ะ
โอ้ นี่
งามสวย
สวยเลยนะครับยาวเลย
เรากินก็บ่ต้องว่าไปคิดไปเคียงมาอยู่น้ำหนองคลองบึงมัน
ครับ
มีพยาธิพะเยดอันนี้เฮาเฮ็ดด้วยน้ำสะอาดเฮาบ่เป็นหยังกินก็สำบายคือบ่ต้องคิด
ครับเฮาลงใส่ใน เขาเอิ้นว่าหยังก่อกล่องดำมันบ่ครับ
ค่ะ กล้องดำจ้ะ
ลงใส่ในกล่องดำเฮาได้ใส่ดินบ่
บ่จ้ะ
เอาลงแล้วก็ล้างแล้วเอาลง แล้วก็ บ่มีขี้ดิน
บ่
แล้วก็น้ำใส่ส่ำนั้น
เอาน้ำใส่แค่นั้นบ่
ก็รอแค่13มื้อ
จ้ะ
ก็ได้เก็บผลผลิต
จ้ะ
คือจังเราเห็นอยู่ในภาพแม่นบ่ครับ
แล้วก็ เฮาเอาลงแล้วเมื่อมันมีตะไคร่แต่หยังที่นี่บัวเฮาบ่ได้นี่ขึ้นเขามาลองออกหามือมาลองออกที่หนึ่งน้ำลองตะไคร่น้ำออกคล้ายๆว่าคือ
อ๋อลองตะไคร่น้ำออก
คันมันอยู่งั้นนะเฮาก็เป็นขี้ไคร่น้ำเนาะ
ครับผม
เฮาก็มาลองออกทีม เมื่อบัวเฮาเกิดพ่นน้ำแบบซ้ำนี่ซ้ำ
อืม
คานี่แล้วนี่
ครับ
เฮาบ่ต้องไปแตะต้องเลยบัวเฮาสิ หลูบไปน้ำ
อืม อ๋อนี่เนาะเดี๋ยวเราเบิ่งท่านผู้ชม สีแดงงามเลย ครับแม่ครับไอ้กำ10 บาทที่เฮาขายครับ เฮาขายกำนี่กำหนึ่งมันได้ประมาณจักเท่าใด ลองกำเบิ่งเนาะ โอ
นี่กำ10 บาทแม่เฮ็ด
้ นี่กำ10 บาท
นี่
อื
กำ 10 บาทสิซ้ำนี่
ม โอ้ได้หลายเด้อเนาะอันนี้เขาก็เดี๋ยวไปกินกับพวกส้มตำบ่ครับ
ขนาดแม่ขายซ้ำนี่ละ10 บาท
ครับ
แม่ยังงวดละพันอยู่ขันสมมติว่าขึ้นกิโลแม่สิได้งวดละหลายก็นั่น
อืม อันนี้เขาไปกินกับหยังครับ
กินกับ
บัวแดง
ป่น กับน้ำพริกกับไปตำบักหุ่งสุดยอด
อืม กินแบบสดๆจังซี่ได้เลย
จ้า
บ่ต้องลวกน้ำมันบ่
บ่กินแบบสดๆเลย
มันสิออกลักษณะจั่งใดครับรสชาติมันนี่
กรอบ
กรอบ
มันสีกรอบสีนิ่มดี พูดแม่นแขวว่าดีก็กินได้
อืม ครับเวลาเก็บคืออย่าฟ้าวให้มันออกหากขาว
จ้า
เป็นหยังคือบ่ให้มันออกหากขาวก่อนครับ
มันสิเก็บยาก
อ๋อมันสิเก็บยาก
มันไปสานกัน
มันสิสานกันมันเก็บยาก
แล้วก็เก็บยาก
อืม
หากตัวน้อยนี่มันสิไปสานกันนี่มันสิดึงออกยากนี่
ครับ
คันมันบ่ทันได้สานกันนี่มันสิเก็บง่าย
อืม
วิธีเก็บ เฮาก็เก็บจังซี่ล่ะเก็บ
รวบขึ้นเลย
ลวกเข้าไปใต้พื้นแล้วก็เฮาก็เด็ด
เด็ด
หัวมันออกเลย
ครับเด็ดหัวออกเนาะ
ไปล้างบัดเที่ยนี้ล้างก็ แม่ไปเวลาแม่ไปขายแม่ก็สิล้างพร้อมที่กินได้เลยล้างให้สะ
แม่หมานครับไอ้ผ้าสีดำๆที่เฮาล้อมไว้นี่คือเฮาล้อมไว้เฮ็ดหยังครับผม
คือบ่ให้แสงเข้านะจ๊ะ
คือบ่ให้แสงเข้า
คันแสงเข้านี่มันสิบัวสิบ่ใบบ่แดง มันสิเป็นแสงสีมันสิสีเขียว
อืม ครับผม อันนี้คือ
คือเอาความมืดเขาจะไอ้นี่
ผ่านะครับ
บัวนี่มันสิมักความมืด
ครับผม
คือมันอยู่ในน้ำใต้พื้นน้ำพุ่นล่ะ
อืม
คันเมื่อเฮาว่าไอ้ แสงเขานี่ปิดบ่สนิทนี่ใบบัวสีเขียว
ใบบัวสีเขียวมันสิบ่ออกแดงมันเถอะ
จ้ะ มันบ่ออกสีแดง
ครับ อ๋อนี่คือเป็นหลักการเนาะครับเนาะ
จ้ะ
ในการ เพาะบัวแดงนะครับคือเอาผ้าสีดำ ล้อมไว้นะครับ อันนี้คือห้องเก็บมาไหมเนาะครับนี่หลายๆนี่
จ้านี่นะเก็บมา
โอ้
เก็บมาเฮาขึ้นหลายรอบแล้วตัวนี้คันเอาเมื่อเอาขึ้นเฮาก็มาพึ่งไว้แบบนี้
ครับ อ๋อพึ่งไว้
เมื่อว่าเฮาสิเอาลงถังเฮาก็งอกไปอีกจัก2 มื้อก่อนเฮาจังมาขัดลงถัง
เอาไปล้างก่อนแล้วก็
จ้า ล้างอีกล้างแล้วก็แช่ไว้ให้มันงอกก็เรียกตัวงอกมันเข้า
แช่น้ำไว้ให้มันงอก
จ้า
แล้วก็เอาตัวงอกลง
คันเมื่อ ตัวใดบ่งอกบ่ต้องเอาลงคันมันได้หลายรอบแล้ว
ครับผม
คือว่ามันสิทำให้บัวเฮาเน่า
อืม
บัวที่มันโตบ่งอกน่ะมันสิทำให้บัวเฮาเน่า
ครับ
มีกลิ่นมีหยัง
โอ้เก็บมาได้หลายตัวนี้ แม่นเบิดเลย
จ้านี่ล่ะ
ท่านผู้ชม กองไว้ตากแห้งไว้ คือเฮาเฮ็ดเป็นรอบเป็นรอบไปเนาะ
จ้า นี่เอารอบนี้ขึ้นแล้วก็จะเอาหมู่นี่ลงงอก
อืม ครับ
ถังดำแบบนี้ก็เฮา สั่งเอาถังละร้อยละร้อยเนาะ
อันนี้เฮาก็สั่งซื้อนำตลาดได้เนาะครับเนาะ
จ้า
ก็สามารถเอาไปเป็นอาชีพเสริมได้
ถัง คันเอาถังรุ่นนั่นมันสิต่ำให้เอารุ่นนี้ให้มันสีสูงสูง
อ๋อสูงสูงเพราะว่ามันเวลามันเกิดมันก็สิ
จ้า
ยาวแม่นบ่ครับ
จ้า
ต้องเอาถังที่มันสูง
ถ้าเอาถังสีมันสูงแบบนี้
ครับ
ถังตัวต่ำนี่มันสิ งอกบ่ดีมันสิแบบว่ามันบัวเขาสั่น
อืม
อันตัวนี้มันพ่นน้ำขึ้นมามันก็สิได้สูงแล้ว
ครับ โอ้บัวแดงเฮา สามารถเฮ็ดเป็นอาชีพหลักก็ได้อาชีพเสริมก็ได้เนาะครับเนาะ
จ้า ให้มันยาวสิเป็นลักษณะนี้มันสิสานกันแบบนี้
นี่นะครับ โอ้ นี่ครับก็คือมันสิสานกัน
นี่นี่นี่ นี่แต่ละหัว
อื
นี่งอกหลายครั้งแล้ว
ม
มันก็ยังงอกขึ้นมาหลายอยู่นี่
นี่ครับมันสิออกตามตาตามอันนี้มันเนาะ
จ้า
โอ้นี่นะเป็นสินะครับ
มันสิเป็นจังซี่แล้ว
อุ้ย ยาวเลยท่านผู้ชม นี่ครับแล้วเพิ่น อ๋อนี่แล้วเพิ่นก็สิเด็ดออกนะครับเนาะ
นี่เวลาเก็บก็เด็ดปดออกนี่
อ๋อเด็ดออก อืม นี่นะครับแล้วก็เก็บขาย น้ำนี่เฮาได้เปลี่ยนน้ำบ่ครับที่
บ่คือใส่เขียดแถวที่แหลกให้พอเลย
บ่ต้องบ่ได้เปลี่ยนเลย 13มื้อนี้คือบ่ได้เปลี่ยนเล่ย
บ ได้เปลี่ยนเคลียร์มันขึ้นตะไคร้เฮาก็มาลองออกถิ่ม
อืม คืออาทิตย์หนึ่งเฮามาเปิดเบิ่งตะไคร้แล้วเฮาจัง
หามือ
หามื้อ
มาเปิดเบิ่งทีหนึ่ง
อ๋อ
หามือมาเปิดเบิ่งทีหนึ่ง
ครับ
กันเมื่อพวกบัวเฮาแหละ
ก็คือ
งอก
ก่อนที่เราสิเก็บผลผลิตเราเปิดเบิ่งสองเทื่อ
จ้า
นะครับ
เปิด
ตักตะไคร่ออกเนาะ
ตักตะไคร่ออกบ่ให้มันตะไคร่
มันมีแบบเน่าบ่ครับที่ว่าบัวเดาเน่า
มีจ้ะคันเมื่อมันขึ้นเต็มที่แล้วบ่ได้เก็บ มันก็อากาศมันร้อน
มันร้อนจัด
คันอากาศบ่ร้อนบ่เป็นหยัง
ครับ
คันอากาศร้อนบัวเฮาสิมาแปะตัวนี้
แปะน้ำขางเลย
แปะน้ำขางมันสิมีการมีเน่านี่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 คือตัวนี้
อ๋อนี่ยังมีเห็นอยู่
นี่นี่นี่ นี่
นี่เนาะครับแม่นี่
นี่นี่มีให้เห็นเมื่อว่า อากาศมันร้อน อากาศมันร้อน
โอ้อันนี้มันสิออก
บัวเฮาสิมาแตะเล็บนี่นี่มันสิ
อันนี้ยังมีเห็นเน่าอยู่เด้เนาะ
มีให้เห็นอยู่นี่จ้ะ
นี่
เมื่อนี่เฮากับเวลาเฮาเก็บเฮาก็บ่ต้องเอา
ครับ
นี่ล่ะ อันที่มันเป็นน่ะ
นี่อันนี้มันเนาะครับที่เปื่อยๆกันบ่
จ้านั่นนั่นมันไป
นี่คืออาการของมันเน่ามันร้อน
คันมันไปแปะนี่อากาศมันร้อนจัดนี่
มันสิติดน้ำ
แต่คนก็ร้อนเนาะ
กองเลย แม่นครับ
นี่ล่ะเฮาก็บ่ต้องเอา
โอ้นี่แม่นอันนี้ โอ้นี่มันนะครับ
นั่นก็มุดลงเลยนั่นน่ะคันมันเป็นแบบเนี่ยมันอากาศมันร้อนแฮงนี่
ครับ อากาศมันร้อนแห้งมันก็เลย
จ้า เฮาคือเฮาเก็บเฮาก็บ่ต้องเอา
เน่าเลย ครับเฮาก็คัดเอาเนาะ
เป็นบัวเสียไอ้ตัวนี้บ่เป็นนี่
ตัวนี้สวยเลย
ตัวนี้ บ่เป็นนี่
เตรียมออกแดงสวยเลย
คันอากาศบ่ร้อนก็บ่เป็นหยัง
ครับ ครับผมสำหรับมื้อนี้นะครับทัสไทยบ้านนะครับก็ได้ความรู้นะครับวิธีการปลูกนะครับบัวแดงครับของแม่หมานนะครับผม ครับสุดท้ายแล้วนะครับ อยากให้แม่หมานนะครับฝากเบอร์โทรศัพท์นะครับผมเพื่อสิให้ผู้ที่สนใจนะครับแล้วก็คนที่อยากปลูกบัวแดงนะครับ อยากปลูกอยากเลี้ยงหรือว่าสิมาซื้อนะครับมาซื้อบัวแดงนำแม่หมานนะครับอยู่ บ้านหนองบัวตำบลหนองคำนะครับอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผมเดี๋ยวให้แม่หมานฝากเบอร์โทรนะครับเนาะฝากเบอร์โทรนะครับ
เบอร์โทรกับของแม่หมานก็
ครับผม
093 617
ครับ
6065จ้า
ครับผมอันนี้คือเป็นเบอร์โทรนะครับเนาะ
จ้าเบอร์โทรโทรมาได้จ้าโทรมาสอบถามวิธีปลูกหรือวิธี
โทรมาซื้อนะครับหรือว่าโทรมาสอบถามวิธีปลูกก็ได้ ครับ
หรืออยากกินก็มา ได้
ครับครับ
หาแม่หมานก็ได้บ้านหนองบัว
ครับผม
ตำบลหนำคำอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดเท่านี้ล่ะจ้า
ครับผมก็ขายเป็นกำก็ขายขายเป็นกิโลก็ขาย
ค่ะ จ้า
นะครับเนาะกิโลละ150 บาท
จ้า
ครับผมครับ
เป็นกำเฮ็ดกำขายตามบ้านตามนี่ก็กำละ10 บาท10 บาท
ครับ ครับสำหรับมื้อนี้นะครับทัสไทยบ้านก็ขอฝากคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ทัสไทยบ้านก็ขอขอบคุณครับแม่หมานครับขอบคุณครับผม
จ้าสวัสดีจ้า
ครับ ครับ สวัสดีครับผม